เป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรักใคร เจ็บที่ใครใครเขาก็มองว่าเราหลายใจ เกลียดตัวเองจริงๆที่ฝืนหัวใจไม่ได้ ฉันยอมสองใจเพราะรักเธอ
ละแม่จ๊ะแม่จ้าแม่ไม่ต้องร้องแม่มาอยู่กับฉันสิจ๊ะแม่วันทองถึงคนรักเก่าเขาจะไม่เอาแม่แต่ไอ้ช้างคนนี้นี่แหละที่เอาแน่แม่อยากจะกินมังคุดหรือละมุดพุทราไม่ว่าอะไรฉันก็จะไปห้ามาเรื่องปากเรื่องท้องบอกเลยไม่มีอดแต่แม่มาอยู่กับฉันสิเงินทองไม่มีหมดถึงว่าจะหลานแต่ว่าบ้านฉันรวยละใส่ทองเส้นสวยดูด้วยนี่เส้นใหญ่ละบ้านช่องที่ดินที่นามีกี่ไร่กี่วาละฉันก็ยกให้ได้สินสอดทองมันจะเท่าไรก็ยอมถ้าเพื่อแม่วันทองจะปลูกห่อเรือนใหญ่มาอยู่กับฉันเถอะนะจ๊ะแม่จ้าไอ้ช้างข้อสัญญาว่าจะไม่มีเมียใหม่
ที่คนหนึ่งคนรักฉันจนหมดใจ แต่ใจฉันไม่เคยมีเขา
ไอ้คนรักเก่าเขาก็ไม่แคร์คนที่อยากดูแลแม่ก็ไม่เอา
คนอีกคนที่เอาแต่ทำให้ปวดร้าว แต่ใจเจ้ากรรมไม่เคยลืม
กับฉันที่อยู่ข้างๆทำไมแม่วันทองถึงไม่มองฉันบ้างอย่าทำอย่างนี้กับฉันสิจ๊ะได้โปรดเถอะนะแม่วันทองฉันยอมหมดแล้วไม่ว่าอะไรไอ้ช้างก็พร้อมจะยอมทำดีเท่าไรทุ่มหมดทั้งใจเพื่อให้ได้เป็นเจ้าของแล้วเหตุอันใดแล้วเอ่ยเขาอยู่เฉยๆแต่กลับได้เจ้า